ครับวันนี้ พบกับช่องพี่อุ๊บวิริยะ ชาแนล นะครับ
โอ้ยดูไม่จืดเลย
วันนี้ผมก็ หลังเลิกเรียนนะครับ ก่อนไปฟิตเนสก็ เอา บะหมี่นะครับบะหมี่หมูแดงเกี๊ยวนะครับ มาฝากพี่อุ๊บนะครับ
ขอบคุณมากโอ้ดูไม่จืดเลยตายแล้วทำไมเป็นไง <laughs> กินยาแล้วนอนก็
ครับ <laughs> ไม่สบายใช่ไหมครับ
มันเจ็บขาแล้วกินยาเบื่อแล้วกินมัน
ครับ
เหมือนไข้ด้วยแล้วก็
ดีขึ้นยังครับ
ก็กินยามันก็นั่นเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไม่ดีค่อยไปหาหมอ
ครับ
ก็ประมาณกลางวันดันไปแบกทรายเซยอะไรมาเต็มเลยไม่มีใครช่วย ก็วันนี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเดี๋ยว
ก็ช่วงนี้ผมก็เรียนนะเพราะว่า เดี๋ยวถึงเดือน อีก2 เดือนเขาเรียกว่าเดือนข้างหน้าเดือนมีนา สิ้นเดือนมีนานี้ก็ต้องเคลียร์ให้เสร็จแล้วครับ
สอบเนาะแล้วก็ได้ลุย
ใช่ครับเดี๋ยวก็สอบเดี๋ยวก็ปิดเทอมแล้วครับ
เพราะตอนเดี๋ยวมีต้องมีหนังพิธีกรละครพี่เอก็ ให้ไปที่กองบอกตอนนี้น้องสอบเพราะว่า กองละครพี่เอจันทร์อังคารพุธก็เดี๋ยวถ้าว่างก็ไปบอกกันแหละ
ครับ
แล้วก็ฟิตตัว
ครับตอนนี้ก็ออกกำลังกายทุกวันครับหลังเลิกเรียนนะครับ
แล้วพิธีกรก็เดี๋ยวจะต้องเข้าไปอ่านบรรพุธเพราะว่ามัน ทุกวันเลยตายแล้วดูไม่จืดเลยว่าสภาพเราเนี่ยตอนนี้ออกมาแล้วเนี่ยตอนนี้ออกมาแล้วที่จะเอาไปอยู่บนไหมเนี่ย
ครับ <laughs>
ที่ชาวไทยจะไอ้เจ้าสัว นี่ออกมาแล้วทัพทิมมาเร็วเจ้าสัว เขาก็จะซ่าๆกัน นอนกันกระโดดเต็มเลยเมื่อคืน
ปล่อยออกมาหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับปล่อยหมดแล้วก็สบายเพราะไม่งั้นพี่จำไม่ไหวพี่ต้องปล่อยหมดเมื่อคืนนะค่อยชั่วหน่อยดีมันเข้าไม่ลึกนะไม่ลึก
มัน เล่นกันใช่ไหมครับ
มันสู้กันเลยเล่นกันจริงสู้กันนะ
ต้องกินยานะครับ
วินาเศษมันล้าง
กินยาฆ่าเชื้อครับ
ไม่ล้างพี่ล้างสบู่แล้วก็แมว
กินยาฆ่าเชื้อเพราะว่าแมว ตรงเล็บมันสกปรก
ก็เอาล้างสบู่แล้วก็แมวทวัตินมาแล้วก็เอาเราเขามองจะถ่ายถึงนะ
แมวนอน
ดูไปนี่ไอ้ลูกงัวลูกงัว ลูกงัว แป๊บนึงสัก5-6 นาทีก็พอนี้ไอ้เจ้าดำ
ครับ
จะเอาไปไหมจะเอาไปให้แม่ไหมล่ะบอกอยากจะให้เอาไปให้แม่เนี่ยจำได้ไหมวิเชียรมะวิเชียร
นี่ดำ เอาไป ให้เอาไปจริงๆเหรอแม่ผมเลี้ยงนะ
โอ้ยเดี๋ยว อายขอเยี่ยมเลยนะครับ
ตอนนี้อยู่บ้านก็มีแมว3ตัว
ชื่ออะไรไหมของ
แล้วก็อยู่นาอยู่ที่ไร่นาพ่อเลี้ยงประมาณ15-16ตัวนะครับ
หมาใช่ไหมหมา
หมาครับเลี้ยงหมา
ไม่ได้ทำ
อยู่นาเลี้ยงหมาอยู่บ้านเลี้ยงแมว
ครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนก็ตอนนี้ มังกรเล้งไม่ได้มาเย็นก็ทำหน่อยแต่ก็เหนื่อยไม่เป็นไร
เลี้ยงไม่สบายเลี้ยงเจ็บท้อง
เดี๋ยวก็หายครับเพราะพี่อุ๊บคนเหล็กมันตอนนี้61ย่าง62แล้ววันนี้ดูไม่จืดหน่อยนะสภาพ
วันนี้ก็เรียนกับดร.สุรินทร์ครับเรียน
ทำอะไรฮะ
ทำชุดครับ
แล้วรู้ผลเมื่อไหร่ได้ไหมได้
น่าจะเร็วๆนี้ครับ
เหรอ
ครับของเพื่อน
มีการมีกี่คนนะวันนี้
มี5 คนครับ
อ๋อทำไมมาน้อยกัน
เริ่มแรกมี6 คนเล้งไม่สบายเล้งไปโรงพยาบาลคลินิก
อืม พี่เกียร์ การเมืองหรือเปล่าอะไรเงี้ยหายไปเมื่อวานก็บอกเมื่อวานอาจารย์เบิร์ต
มีแต่คนทำสวยๆนะครับตอนนี้
เหรอเมื่อวานอาจารย์เบิร์ตมาเยี่ยมแล้วก็มีผลไม้มาแล้วก็ให้ของไปจะมีส้มชาไทยเอาไปกินไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไป ก็ เออเดี๋ยวต้องรีบหายครับป่วยครับ
ปวดขาด้วยใช่ไหมครับปวดขา
ครับครับไอ้ที่มันเป็นตะคริวแล้วก็วันนั้นไปนวดแล้วมัน
รู้สึกว่ามันเป็นก้อนเป็นก้อนครับ
มันตึงไม่เราไปนวดแล้วมันเหมือนผิดล็อกมันนวดไม่ครบชั่วโมงหรือเปล่ามันก็เลย
น่าจะใช่ครับเหมือน
ข้างนี้ไม่เป็นแต่ข้างนี้เป็นมันซนมันเจ็บเวลาเดินมันเจ็บ ก็ ตะคริวมันกินแล้วมันเกร็งแล้วนอนกลัวตะคริววันก่อนเป็นสองข้างเลยก็ด้วยอายุเยอะแล้วก็พยายามออกกำลังกายปกติจะไม่ค่อยป่วยเท่าไหร่ก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ดี
ถ้าจะคิวกินพยายามแบบยืดข้อเท้าอย่า
นะคือ
แบบอย่าเหยียดเท้าแบบนี้ต้องดันเข้าแบบนี้ครับมันจึงจะหาย
ตึงใช่ไหมให้ตึงๆก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไม่ดีขึ้นก็เดี๋ยวให้ชาไทยพาไปหาหมอตอนเย็นๆเดี๋ยวได้ที่เพราะว่าวันพุธจะต้องไปอัดรายการ
ใช่ต้องให้ตึงๆครับ ได้ครับ
อะไรนะ ย้อนรอยคนเป็นข่าวที่ทีวีซูทีวีพูลอีกสองเทปเดี๋ยวน่าจะลิงก์มาแล้วเดี๋ยวจะส่งให้ดู
ครับ ครับ
ก็สักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวชาไทยครูชาไทยจะต้องไป
ออกกำลังกายต่อครับ
ออกกำลังกายกี่ชั่วโมงครับ
ก็ประมาณ2 ถึง 3 ชั่วโมงครับ
อืมอืมไม่ได้ไลฟ์สดเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดกันบ้างเนาะเดี๋ยวว่างๆนะ
ครับเดี๋ยวนี้ ยอดก็ตกนะครับ
<laughs> โดนกันหมด
<laughs> ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆทำไป
ลงคลิปไว้
ก็เดี๋ยวเรื่องงาน19เดี๋ยวเราค่อยนัดกันเพราะพี่จะต้องไปกกอกเดี๋ยวรอทนายโดบิตะแล้วก็คุณน้ำฟ้านัดอีกมันก็เลยยุ่งๆนิดหน่อยก็ต้องรีบให้หาย
ครับ
ก็มันก็เหนื่อยๆนิดหน่อยทีแรกก็ไม่อยากจะนั่นแล้วนี่หลายๆคนบอกมัน
มีใครไปบ้างครับ
ก็มี
เห็นว่าไปวันศุกร์ใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยววันที่10 11ไปคุยกันก่อนแล้วก็จะต้องเดี๋ยวต้องคุยคุณน้ำฟ้าคุณหมอปลาแล้วก็ทนายโนบิตะแล้วก็ผู้ช่วยทนายที่จะต้อง
ครับ
ทำคดีพี่ก็ต้องนัดกันว่าจะต้องทำยังไง
ครับ
จริงๆไม่ค่อยอยากจะเดินทางมันก็อยากให้จบๆไม่อยากจะยุ่งแต่นี่หลายๆคนว่า
ฝากคิดถึงพี่น้ำฟ้ากับหมอปลาแล้วก็พี่โนบิตะด้วยครับ
เมื่อเมื่อคืน เมื่อคืนป้าถอนโทรมาให้กำลังใจเห็นพี่เจ็บ ไม่เป็นอะไรครับเนี่ยโอ้ดีมันเข้ามากันโอ้เยอะเหมือนกันเนาะเยอะไหม
แมวดื้อ
เยอะดูดิ ไอ้เท่าอีนอน
อยู่ในวัยเดียวกันแล้วมันเล่นกัน
ปั๊มกันไม่รู้ใครเป็นใครเอาไหมเอาคนนี้ไปไหมจำได้ไหมนี่ใครคนนี้ใคร
ไอ้กาแฟ
เทอร์มินอล
กับเทอร์มินอล
เทอร์มินอลไอ้นี่ใครวิเชียรมาศ
เฮ้ยสวยนี่
วิเชียรมาศวิเชียรมาศเห็นในนั้นไหมต้มตำอยู่ข้างบนส้มตำหลังคาเห็นต้มตำไหม
ครับ เล่นกันสนุกเลย
เล่นกันแรงก็โอเคเนาะเดี๋ยวครูชาไทยก็ขอบคุณมากนะเป็น
ครับ ครับ
เดี๋ยว นะชอบมากเลยขอบคุณมาก
บอกเขาว่าใส่ผักเยอะๆผัก
พี่ก็ชอบผักเหรอครับได้ได้เท่าไหร่เนี่ย
กวางตุ้งเยอะๆครับ ร้านนี้อร่อยครับ
อร่อยมากเลยเท่าไหร่ครับเนี่ยเท่าไหร่พิเศษเท่าไหร่หก
พิเศษ45 บาทเองครับพี่อุ๊บเพราะว่าเป็นร้านหน้ามหาลัยเขาขายไม่แพงครับ
อุ้ย ไอ้ร้านที่พี่เคยไปกินได้
เนี่ยร้านที่เราไปนั่งกินนะครับ
อุ้ยอยู่หลังต้องซื้อให้พี่60 บาท โอเค
นี่ก็เยอะอยู่นะครับ
ครับก็ขอบคุณแล้ว FC เนาะเดี๋ยว ค่อยไลฟ์สดกันวันหลังเนาะเดี๋ยวก็คือรอให้ครูชาไทยเคลียร์งานให้เสร็จค่อย
เดี๋ยว ถ้าวันไหนนัดกันเดี๋ยวผมออกกำลังกายมาก่อนจะได้แบบไม่รีบ
ครับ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 นัดเล้งนัดอะไรแล้วก็จะได้เป็นรวมทีมกัน
ครับ มากินข้าวกันนะ
วันนี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ดีใจที่ลูกชายเอานี้มาให้
ครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจขอบคุณ FC ทุกคนนะครับตายแล้วเหมือนคนอนาถาขอทานเลยว่า
ครับ
<laughs> สภาพตรงนี้ถ้าไม่มีทองเป็นไงครับ
จำไม่ได้เลยครับ
สภาพที่แบบตายวันนี้ดูแบบโอ้ไม่เป็นไรฮะเราตัวจริงเราก็เป็นแบบนี้นะครับก็ฝากครูชาไทยได้ให้ยอดขึ้นของครูอุ๊บจะพี่อุ๊บจะ70,000แล้วของชาไทยให้ขึ้นตอนนี้ยอดตก
ครับ ครับก็ขึ้นขึ้นเรื่อยๆแต่ขึ้นไม่เยอะครับพี่อุ๊บครับ
ครับครับก็
ขึ้นครั้งละ
ขอบคุณดูแลตัวเองนะแล้วก็เดี๋ยวลุยงานกันนะ
ครับผม ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองครับออกกำลังกายทุกวันครับแล้วก็
ครับ ครับแล้วเดี๋ยว ว่างก็มากินข้าวกัน
เรียนครับเรียนเสร็จปิดเทอมก็น่าจะโอเค
ใกล้แล้วเนาะปิดเทอมโอ้ปิดเทอมไม่ว่างก็ต้องหนังละครลุยโอเคสู้ถ้างานนะเราสู้ตายนะสู้นะครับโอเคอ่ะไปปิดเลย
ครับใกล้แล้วครับ ครับ ครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพี่อุ๊บวิริยะ Channel แล้วก็ ดันช่องชาไทยยอดดูด้วยนะครับตอน
ครับ
<laughs> ยอดดู100 200
เดี๋ยวครูจะทาไปก็จะกินและอร่อยเลยขอบคุณมากครับกินด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับบ๊ายบายครับ
โอเคขอบคุณมาก